วงการนี้หน่อยอยู่ดีมาร่วมเตะฟุตบอลนะครับ
ครับผมก็วันนี้ดีใจครับ นอกจากจะวันนี้จะได้สุขภาพด้วย ได้บุญด้วยครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ที่ได้มีโอกาสมาเตะกับรุ่นพี่เขาแล้วได้ข่าวว่าพี่ๆเขาเตะเก่งผมแบบว่า กลัววืดจริงเนี่ยวันเนี้ยกลัวเตะสู้พี่เขาไม่ได้ผมว่าต้องมีลวนอะวันเนี้ยต้องมีวืด พอดีอ่าผมเคยไปมาอัดรายการนี้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมก็แบบว่าไปเตะบอลแล้วก็คงลงรูปใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยว่าเราไปเตะบอลมาแต่จริงๆไม่ใช่เตะเก่งอะไรเลย แล้วพี่เขาก็เลยเห็นนะครับเขาก็เลยชวนเรามาเตะด้วย ก็รู้สึกดีใจที่พี่เขาให้ความสำคัญว่าชวนเรามาเตะบอลก็ขอบคุณมากๆที่ชวนผมมาเตะวันนี้ครับ
ปกติก็แบบเตะเล่นๆหรอ
ใช่ครับเตะเล่นๆเตะกับเพื่อนแบบว่าไม่ได้เก่งอะไรมากเคาะๆก้องๆแก๊งๆอะไรไป วันนี้พี่เขาชวนมาเราเลยรู้สึกโหตั้มตายแน่ๆ
แต่การมาเตะครั้งนี้เนาะนอกจากเราจะได้เล่นกีฬาแล้วเรายังเอ่อมอบโอกาสให้กับน้องๆที่ขาดแคลน
ใช่ใช่ได้มอบโอกาสด้วยเรารู้สึกว่าเออได้ทั้งพละกำลังได้ร่างกายแล้วก็ได้อ่าได้บุญด้วยช่วยเหลือน้องๆเขาก็ยังไงก็ ดีใจวันนี้ได้มาสร้างประโยชน์อีกแล้วครับผม มันไม่ใช่เป็นการเตะบอลธรรมดาเป็นการเตะบอลที่เรารู้สึกสบายใจครับผม วันนี้มีแฟนๆมามากมายครับ วันนี้มีแฟนคลับมากมายเลยก็มาดูเราเตะฟุตบอลเขายังคงอยากรู้ว่าเราเตะบอลเป็นยังไง อยากเขาคงอยากเห็นว่าเราวุฒเป็นแบบไหน
คิดว่าจะทำสักกี่ประตูดี
<laughs> ครับผม โอ้โห อย่าเรียกว่าทำประตูเรียกว่าให้ผมแตะโดนบอลก่อนวันนี้ ครับ
เรียกว่าซุ่มซ้อมอย่างนี้แสดงว่าอาจจะมีผลงานละครอะไรให้เห็นกันหรือเปล่าครับ
ก็ตอนนี้ผลงานละครยังครับ ตอนนี้จะเป็นทำอัลบั้มก่อนทำอัลบั้มก่อน ซึ่งปลายปีนี้น่าจะเสร็จทันนะครับผม แต่วันที่ สิบแปด นี้น่าจะมีซิงเกิลที่สองออกมาให้ให้ได้ฟังกันแล้วครับ อ๋อยังยังจะบอกชื่อเพลงได้บอกชื่อเพลงได้ ชื่อเพลงว่าจะรักให้รีบจอง
อ๋อเป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไง
เป็นเพลงป๊อปร็อกครับผมก็เป็นเพลงเร็วนะครับ เต้นได้มีจังหวะ ซึ่ง ผมคิดว่าเพลงนี้มันเหมาะกับตัวผมมาก เพราะมันเป็นเพลงที่ มีความกวนอยู่ในนั้น เป็นแบบแอลผู้หญิงอ่ะแบบเฮ้ยเธอนี่นั่นกวนๆไปนะครับผมแล้วก็คนน่าจะชอบกันเพราะว่าเราได้ถ่ายทอดอะไรที่เป็นตัวเราเรารู้สึกสนุกกับเพลงนี้มาก
อ่า เต้นได้แล้วเราได้เต้นโชว์ในเพลงบ้างไหมครับวันนี้
เต้นในเพลงมันก็ไม่กึ่งเต้นแต่มันเป็นคงตาม feel มากกว่า คงจะเป็นแบบ มีแน่นอนมีแน่นอน มีแน่นอนมีแน่นอน โอ้ยใจเย็นๆครับใจเย็นๆก็วันที่สิบแปดนี้แน่นอนได้เจออีกนิดเดียวอีกไม่กี่วันครับเดี๋ยวได้เจอกัน เอ็ม วี เอ็ม วี ยังครับปล่อยเพลงก่อนปล่อยเพลงก่อน เอ็ม วี น่าจะตามมาทีหลังแต่ว่า บอกเลยว่าคนที่มาเล่น เอ็ม วี นี่มีส่วนเกี่ยวข้องในเนื้อเพลงด้วยเขามีชื่ออยู่ในเนื้อเพลงเขาเลยมาเล่น เอ็ม วี ให้เราด้วยเออครับผม ก็มีนะก็มีนะประมาณว่ามั่นใจไงมั่นใจว่าตัวเองหล่อมันหล่อมากแต่จริงไม่ จริงไม่หล่ออาศัยมั่นหน้าครับผม
เห็นนี้เดี๋ยวพี่ให้ฝากแฟนๆหน่อยแล้วกันเนาะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพลงจะรักให้รีบจองนะครับวันที่สิบแปดนี้นะครับผมเดี๋ยวจะออกมาเปิดตัวและได้ฟังกันทั่วประเทศแน่นอนยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ เมื่อคืนเพิ่งดู
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ